นี่นะครับนะเช้านี้นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะนำพ่อแม่พันธุ์ นะครับ อันนี้จะเป็นปลา ใกล้จะขวบแล้วนะหรือหนึ่งปี พ่อแม่พันธุ์สายตัวแรกแล้วก็นี่จะเป็นอีกสายหนึ่ง จะดุนิดนึงนะต้องต้องต้องใส่สวิงไว้ วันนี้เตรียมตัวที่จะเข้าผสมพันธุ์นะ นะครับก็ ทั้งหมดสามคู่นะแล้วก็จะมีอีกสองคู่เดี๋ยวทำคลิปให้ใหม่ บังไว้ก่อนเดี๋ยวก็จะกัดกัน พอดีเราแยกไว้แล้วนะครับก็เลยจะมารวมกัน นี่เลย ครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะถ้าลูกพันธุ์ชุดนี้ออกมาเดี๋ยวจะแบ่งให้กับลูกเพจนะครับที่กดติดตามช่อง YouTube ผม นะครับลองปลากัดลายธงชาติครับนี่ออกมาอีกแล้ว ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะครับดุจริงๆนะครับนะสายพันธุ์นี้ นี่เลยก็เดี๋ยวผมก็จับคู่แล้วนะครับเราจับคู่กันไว้เรียบร้อยแล้ว อืม นี่นะครับก็จะเป็นปลาสายพันธุ์ลายธงชาติทุกตัวนะพ่อแม่พันธุ์ ชุดนี้จะเป็นพ่อพ่อประมาณใกล้ๆปีปลาใกล้ปี ชุดนี้ปลาประมาณ สามเดือนสี่เดือนได้นะครับ อืมก็จะแยกก่อนเพราะจะมีตัวหนึ่งที่ดุ เราจะได้ผสมพันธุ์กัน ดีๆนะครับนะ ต้องมือกันก่อนเพราะว่าจังหวะความจริงผมต้องเอามาทีละคู่แต่จังหวะที่จะเดินไปมันไกลไงที่เราจะเพาะพันธุ์ก็จะมันไกลนิดนึง นี่คือกระบอกที่เราจะเข้าไปนะครับนะสำหรับท่านใดที่อยากจะผสมพันธุ์นี่ทำอย่างนี้ครับนี่ ถึงเวลาเราไปครอบไปก่อนอย่างนี้นะครับนี่เราไปครอบไปก่อน เอาครอบตัวเมียไว้ ตัวผู้ปล่อยไว้ข้างนอก ตัวผู้ปล่อยไว้ข้างนอกเพื่อให้เขาทำวอร์ดก่อน ทำวอร์ดเพื่อจะพร้อมที่จะ ผสมพันธุ์แล้วก็ตกกลางคืนเราก็ปล่อยปล่อยออกมานะครับปล่อยออกมาเพื่อจะให้ ผสมพันธุ์รัดไข่ นี่เลยนะครับ อ่า ตัวผู้จะดุนิดนึงเพราะว่าเราให้พองกันมาหลายวัน ก็เลย ด้วยความ กระหายของปลาอยู่แล้วนะครับนะที่จะผสมพันธุ์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ ช่อง YouTube รองปลากัดลายธงชาตินะครับ อืมถ้ามีเห็นนะครับเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ ถึงเวลาเขาจะวนวนวนแล้วเขาก็จะกัดบอร์ดวนวนวนแล้วก็จะกัดบอร์ด เพื่อจะทำรังแบบนี้นะครับบอร์ด เห็นบอร์ดไหม นี่ครับบอร์ดแบบนี้ อ่าเราก็ต้องแยกเขาก่อน ก่อนที่เราจะผสมพันธุ์อ่าจะกัดละเพราะว่าเขาเริ่มหมัน อ่าสมาชิกท่านใดที่ยังไม่เคยเลี้ยงนะหรือยังไม่เคยผสมพันธุ์ลองดูตามผมได้ ก็ฝากด้วยนะครับนะช่อง YouTube ผมลองปลากัดลายธงชาติเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมา ทักเข้าทายมาต่อนะครับนะนี่กระบอกที่เราจะผสมพันธุ์สามคู่ อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณครับ